อ่าเก็บเก็บได้เก็บเลยคันนั้นน่ะ ที่ อี หนึ่งอ่ะ ที่ อี หนึ่งเก็บได้เก็บเลยครับ ที่ E ที่ อี หนึ่งเก็บได้เก็บเลย อ้าวมันไปละช่างมัน หามุม snipe เอา ทีร้อยห้าสิบมาอยู่กับ เอ ก็ได้ครับมาอยู่กับ เอ ก็ได้ ทีร้อยห้าสิบสามสิบศูนย์สองอ่ะ รอคราวนี้เรารอ โอ้ snipe ได้ไหม snipe ได้ snipe เลย snipe ได้ snipe snipe เอา จะโดนเขา snipe อ่ะเพราะว่าเขาถังหนักถอนกำลังก็ได้ถอนกำลังไปถอนกลับมาดีกว่าสู้เขาไม่ได้หรอก ถ้า snipe ไม่ได้แล้วสู้เขาไม่ได้ผลสถานการณ์เป็นไงบ้างไม่บอกเลย ได้เปรียบเสียเปรียบ ถอนกำลังออกมาถอนกำลังออกมา ถอนออกมาถังหนักคนคันที่วิ่งจะช้าออกมาเร็วๆ เอกวิ่งมาหาผมนี่
สามเจ็ดจะตายแล้วนะ
เอกเอกมาหาผมนี่ ถอนกำลังออกไปเส้น C อ่ะ วิ่งกลับที่เส้น C อ้าวทีร้อยห้าสิบ
โอไอกำลังมาครับรีบไปครับ
วิ่งช้าๆต้องออกไปก่อนเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวโดนลุมคนเดียว เดี๋ยวเอกเดี๋ยวเราไปเก็บไอทีสามเจ็ดข้างบนเขากัน มาเอกตามมา หายไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นเอกรอก่อน ไม่รู้มีกี่คันเขามีทีสามเจ็ดสองคัน แต่เห็นตอนนี้คันเดียวเอง ขึ้นไปยิงได้ไหมลองโผล่หัวไปดูหน่อย อ่ะสามสี่แปดห้ากลับฐานเลยสามสี่แปดห้า
สามเจ็ด
ทียี่สิบเอ็ดกลับฐานเลยกลับฐานให้หมดทุกคันเลย ไปเอกลุยเลยเก็บมันเลยคันเนี้ย ไปหนีหนีกลับกลับ ยิงเขาได้บ้างปะเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือกันคนละครึ่งเลย
ยิงทีสามเจ็ดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋ออีกคันนึงเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตัวหนึ่งครับ
อ่ะงั้น
ผมอีกคันหนึ่ง
มาเดี๋ยวมากับผม เดี๋ยว สามสี่แปดห้า ทีร้อยห้าสิบสามสิบศูนย์สองเฝ้าฐานที่เหลือมาตามผมมา บอกว่าคงไม่เจอมันตรงนี้นะ
เห็น โอ ไอ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อยู่เมื่อกี้ที่เดิม
เดี๋ยว snipe ทีร้อยห้าสิบผมเล็งอยู่เนี่ย ใครเล็งได้บ้างยิงพร้อมกันเดี๋ยวผมบอกให้ยิงยิงเลย มาเล็งพร้อมกันเนี่ยมาเร็วๆมาอยู่กับผมเนี่ยเล็งทีร้อยห้าสิบไว้ เห็นยังเห็นทีร้อยสิบยัง เล็งไว้เดี๋ยวบอกให้ยิงยิงเลย อ้าวยิง โห หนาโคตร โอ ไอ ก็ได้ โอ ไอ ด้านข้าง ต้องเปลี่ยนเป็นลูกทองแล้วยิงไม่เข้าเลย
ทองยิงเข้า
มองไม่เห็นเราอะ มองไม่เห็นเรา หลบไปละ
ยิงลูกทองเข้า
ยังไง โอ ไอ จัดไป snipe เลย snipe เลย snipe เลย อ๋อ ทีสามเจ็ดเหลืออีกนัดเดียวนี่นะนั้นอ่ะ เออทีร้อยห้าสิบใจเย็นใจเย็น เออที่เหลือบุกมาช่วยหน่อยมาช่วยทีร้อยห้าสิบก็ได้ขึ้นมาตรงนั้นแหละ ขึ้นมาช่วย snipe หน่อย
เห็นแล้วครับ
มาอยู่กับทีร้อยห้าสิบอ่ะ ต้องด่วนแล้วต้องขึ้น
ลูกทองยิงไม่เข้าเลย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ย ระวังระวังพอแล้วเขาเห็นแล้วหลบหลบหลบ เอาสามคันลงลุยข้างล่างเลยสามคันลงไปลุยเลยเดี๋ยวผมสไนด์ให้ ทีร้อยห้าสิบสามสี่แปดห้ากับสามสิบศูนย์สองอ่ะลงไปเลย ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเร็วๆ เก็บยี่แปดศูนย์หนึ่ง อีกนัดเดียว อ้าวเอกเอกลุยมาเอกลงมาเอกสองคันอ่ะ คอมเมลกับทียี่สิบเอ็ดลงมา
ถอยไม่ทัน
ประกบโอไอเลยเอก ผมโหลดอยู่อีกสามนาที อ่ะเหลือคันเดียว จัดหน่อย ประกบข้างเลยเข้าประกบข้างอ่ะทียี่สิบเอ็ด ประกบด้านข้างเขายิงเราไม่ได้
ไปเลยมันยิงถึงแล้ว
อ่ะใครไปไหนละ เอกไปละ ขาดอีกคนนึง จะพอหรือว่าจะสู้ต่อโอ้ยคนน้อย เล่นกับถังหนักนี่ต้องเล่นลูกทองนะเมื่อกี้ผมซัดไป สิบสองลูก ไม่งั้นยิงไม่เข้า ใช่ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเข้ามันก็สูงอ่ะ สวัสดีครับ คนไทยหรือเปล่า คุณแท็ก คนไทยหรือเปล่า โหวันนี้ว่านั่ง นั่งวาดส้วมทั้งวันเฮ้ยนั่งวาดรูปสุขาทั้งวันเลยปวดหลังเลยผม เซ็งเลย English please. Where do you come from? คนไม่พอนะเนี่ย Where do you come from? Hong Kong.
ฮ่องกงฮ่อง
Bye. อ้าวชิบหาย หลุดคน อ่ะ ช่วย your car. Hi. I want uh, light tank and medium tank. เชิญเข้าแคนซะเลย เออ tier six only. เอาสู่ร้อย โอ้ย ยิ่งยากอยู่แล้ว อย่าไปเล่นยากอีก โอ้ย สู่ร้อย อ่า tier six tier six เล่นมาหมื่นห้าพันครั้งไม่มี tier หกเลยเหรอ มีสู่ร้อยคันเดียวเนี่ยเหรอ ฮะ ไป รอบสุดท้ายเรา วันนี้ คงต้องเฝ้าฐานกันแล้ว เอาถังหนักมา ใครมี โอ ไอ จัดมา ถ้าไม่ ถ้าไม่เจอแม่น้ำทรายก็ถือว่าโชคดีแล้วคราวนี้ ห้าทุ่มแล้วจะมีคนเล่นหรือเปล่า
เห็นในแฟนเพจเขาบอกว่าจะมีนัดตี ตีวอเอเวียดนาม ไม่รู้ก็ตีกันอยู่เปล่า
วันไหน
วันนี้ครับ
วันเนี้ย เอ่อแคนอะไร โอ้ย อ่า โอเค ไป มาหลบตรงนี้เลยใครที่เคยซ้อมกับผมอะ A ใช่ไหม A นำไป follow A มิน
โอเคครับ
มินคุง มินตัก follow โฟร์ A หินก้อนนั้นนะไปหลบหลังหินก้อนนั้นนะ ตรง เอ ห้า ไม่ใช่นะมันไกลไปใช่ป่ะ
ครับที่เดิมที่เราสอง
ตรงนั้นได้ป่ะ เออเออไปตรงนั้นแหละ Go inside go inside เข้าไปข้างในให้หมดเลยหลบเข้าไปข้างในให้หมดเลย
มันสปอตผมเจอแล้ว
อ้าวหาที่กำบังก่อนนะงั้น
สามเจ็ดครับที่สามเจ็ด
เขาเห็นแล้วหาที่กำบังก่อน
เส้นกลางเลยครับ
รถสเกลรถสเกล
มันยิงมาละ
ไม่หมดเลยครับ
ออกมาจากที่กำบังได้แล้วไปเก็บมัน ใจเย็นอย่าเพิ่งตายกันดิ โอ้อะไรวะ ข้างหลังข้างหลังก๊อตข้างหลังไปช่วยข้างหลังไปช่วยสามสี่แปดห้าข้างหลัง ยิงคอมเวลก็ได้เนี่ยสี่ร้อยหกเนี่ย จอดยิงจอดยิงแม่นแม่น โอ้โหความแม่นไม่มีเลย ล็อกเป้าดิ โอ้โหยิงอย่างนี้แทนที่มันจะตายไปแล้วน่ะ
จุกกระสุนไม่ทันเลย
แทนที่เพื่อนจะไม่ตายเพื่อนตาย พอละเกมนี้พอละ